เดี๋ยวใครเป็นคนอยากจะรวยช่วยยกครูให้ท่านหน่อยได้ไหมล่ะเพราะว่าสิ่งนี้มีครูท่านปลุกเสกปฏิโมกข์มาแล้วเจ้าค่าครูเท่าไหร่ห้าร้อยพันหนึ่งบาทไม่มากมายหรอกครับ สีทองทั้งตัวครับอ่าถ่ายภาพได้นะเป็นที่ระลึกครับอ่าก็มาขยับอ่านี่ หิวหิวนี่แหละครับนี่ต้องป้อนไก่อีกแล้วนี่ผมให้วันละสี่กิโลนั้นนะสองวันแล้วอ่าอ่ามามามาไอ้ไอ้หลานรักนี่หลานรักผมรักทิพย์ให้พอโตเป็นหนุ่มมาครับอ่ารักเงินรักทองไปเล่นเกมหมดเวลาผมเมา อ่าเจ้าประคุณลุนช่องไม่เคยรักไปกี่บาท ฮะห้าสิบบาทเอาจับหางจับหางอย่าไปจับหางมึงนะเว้ยได้ดูกันอ่าดูให้ดีนะครับเอาตรงๆเลยนะเวลาเขาเลื้อยอ่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอ่าฝาลังเดี๋ยวพี่เอาให้ครับอ่าพี่เอาให้ฝาลังได้ไหม อ่าอย่างว่า เอออ่าอ่าค่อยๆอุ้มนะระวังด้วยนะอ่าระวังด้วยนะครับอ่าไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้มันดุมันดุผมถึงบอกไม่ดุธรรมดาละ อ่าเพราะว่าให้ไก่กินเข้าไปแล้วครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าทีนี้เอาลงรางก่อนนะจะได้ปล่อยงูจงอางไล่ท่านผู้ชมสักหน่อยครับแต่ไม่ใช่ให้ป้าดูให้ป้าดูอ่าขอโทษทีอ่าได้ให้หนูน้องด้านหน้าด้วยครับนี่อ่าตีไปเรื่อยมามาให้รีจูมาเอาฝาละเอาเอาผ้ามาผ้ามา อ่าทีนี้ก็ขยับรังจงอางเลย อ่าทอนสตางค์ให้หน่อยนะครับทอนสตางค์ให้เรียบร้อยหน่อยนะอ่าทอนสตางค์ให้เรียบร้อยไอรีจูเอามึงปล่อยงูจงอางให้ท่านผู้ชมดูอ่าโชว์งูให้กับชาวต่างชาติดู อ่าเดี๋ยวครอบกับตัวจริงๆตัวเป็นๆเลยครับเอาโชว์สู่สายตา
แหมให้พบตัวจริงๆตัวเป็นๆเหมือนกูตายไปแล้วอ่ะ อ่ะช่วยยกขึ้นมาเลยฮะ ให้พี่น้องดูหน่อย อ่ะไปช่วยอุ้มขึ้นมาหน่อย เออพี่น้องไปพบปะงูแบบนี้จับมาขายนะครับ อันนี้งูจากฟาร์มของเรานี่เอามาให้พี่น้องได้ดูตัวอย่าง ถ้าเกิดวันต่อๆไปถ้าเกิดมีโอกาสมาเที่ยว จับงูได้ไม่รู้จะขายใคร ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เอามาที่นี่ฮะ อันนี้งูบ้องหลานะครับ จงอาง สายพันธุ์นี้คนไหนโดนกัดไปแล้วต้องรีบไปหาคุณหมอไวๆอย่าไปช้านะฮะ ถ้าท่านไปช้ามีโอกาสตายฮะ อย่าอย่าให้เลื้อยอย่าให้เลื้อยไม่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวครับ งูไอ้มือ งูผมคัดสรรมาอย่างดีแต่ละตัวนี่รับประกันคุณภาพ ละละติ๊กดุกดิกดุกดิกเลย จับมาขายสองพันพี่ ตัวนี้ห้าสองนะประมาณห้าพันบาทครับตัวนี้นะ เออไม่กล้าจับงูจงอางไปจับงูเห่าก็ได้นะพี่งูเห่าผมก็ซื้อโอ้โหขยันเลื้อยหน้าดูเลยเอาแบบนี้คุณคุณคุณ เอาเลยเอายกลังงูเห่ามา เออพี่ครับผมให้ดูงูเห่าดอกซ่านตัวนึง เคยเห็นงูเห่าดอกซ่านไหม ดอกขาวทั้งตัวเลยฮะเอาคนไหนไม่ได้โชว์แต่งูอย่างเดียวนะฮะ เพื่อให้พี่น้องได้รู้จักงูหลายๆชนิดนะฮะอ่ะดึงขึ้นมาเลย เออเบาๆเบาๆเออเอาวางมันยกหวักขึ้น บางคนบอกเอาเชือกไปมัดไว้ทำไมน่ะผมให้มันกินอาหารครับกินไก่ เพราะถ้าถ้าถ้าเกิดไก่เป็นๆไม่ต้องมัดนะฮะแต่ผมเอาน่องไก่ในห้างโลตัสมาพอใส่ปุ๊บก็ต้องมัดกันมันออกงูผมเลี้ยงอ้วนทุกตัวนะฮะ สมบูรณ์แบบทุกตัวกัดตายทุกตัวอันนี้งูเห่าดอกซ่านถ้าบ้านเราเขาเรียกงูเห่าปลวก แบบนี้นะเออแล้วผมมีงูเห่ามาไปเขาเรียกงูเห่าน้ำงูเห่าดอกซ่านนี่ผมซื้อตัวละพันบาท แต่ถ้าเป็นงูเห่าน้ำตาลตัวแบบนี้นะเออเออเออระวังระวังอ่ะยกขึ้นมายกขึ้นมา ถ้าเป็นงูเห่าน้ำตาลนี่ผมมาให้ตัวละสองพัน แบบแบบนี้ตัวละสองพันบาท นี่ไงฮะ คนละสีกันนะฮะงูด้วยเออเอาระวังระวังเออระวัง เอาเอาไปวางข้างหน้าเอ๊ะทำไมวันนี้ออกมาขยันเลื้อยหน้าดูขนาดกินอิ่มแล้วเนี่ย เออคนคน เอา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 ตัวนู้นออกมาดีกว่าเดชครับ ตอนนี้เข้าถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องขุนเดชมาแล้วนะสักยันต์ทั้งตัวเลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ชมนะ ขอโทษตอนนี้รับรางวัลมาหลายตังค์แล้วครับไปเข้าถ่ายทำหนังนี่สองสามเทปนี้ได้มาหลายหมื่นเลยครับ เอาเอา ตัวนี้สักกันนะทีละตัวทีละตัว ตัวนี้เคยถ่ายทำหนังมาแล้วนะจากหนังไทยเรื่องขุนเดชครับ นี่ขุนเดชกระเดืองเดชครับ ลายมันสวยฮะเขาเรียกสักยันต์ทั้งตัวระวังมือฮะ ระวังมือคุณล่อเบาๆหน่อยฮะ ล่อเบาๆหน่อยงูงูล่อเบาๆหน่อยฮะเออล่อเบาๆหน่อย เอาเลยใช้ได้สวยมากเลย เออระวังมือด้วย เออคุณฮะช่วยยกเอาในลังเขียวไปวางด้านหน้าผมหน่อยครับ อ่ะตอนนี้มาดูอดีตดาราภาพยนตร์เหมือนกันตัวนี้ฮะตอนนี้ถ่ายทำมาสี่เรื่องนะครับเรื่องสุดท้ายนี่เรื่องธิดาวานอนนะ งูของผมนี่บางตัวนี่ขอโทษจะถ่ายทำหนังนะเพราะว่าบริษัทของกันตนาคือพี่ตุ๊กตาน่ะเขาเป็นเพื่อนกับผมฮะ เวลาเขามีหนังเรื่องจักรจักรวงศ์เกี่ยวกับถ่ายทำในป่าเขาจะเอาสัตว์ฮะประเภทงูเนี่ย ขอโทษไปถ่ายทำไปเข้าฉากเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ถ่ายทำมาสี่เรื่องนะเรื่องรักนี้เคียงมือมือเบาๆเบาๆอ้าวลองมาดูตัวนี้ดีกว่า ผสมไว้ครับ อยู่กับผมมาสี่เดือนแล้วตอนนี้ท้องอยู่สามเดือนแล้วใกล้แล้วใกล้จะออกแล้ว แต่แต่ไม่ได้ท้องกับผมนะฮะ อย่าอย่ามองหน้าผมอย่างนั้นนะผมเป็นหมองูไม่ได้เป็นผัวงูนะเออนี่ไงพี่ นี่กำลังตั้งท้องด้วย ไปเจอจับมาขายผมนะผมรับซื้อ ตัวละถ้าตัวใหญ่ให้พันเดียวนะถ้าตัวเล็กให้สี่พันพี่น้องดูที่หัวมันนะหัวของงูประเภทนี้อยู่ดูหัวเหมือนหัวเต่าเห็นไหม ลำตัวเหมือนกับปลิงฮะตามตัวมีขนหัวเหมือนเต่าไปเจอจับมานะอาอ้าวผมวางให้ถ่ายรูปไว้ นาน เอาเลย เออคุณพี่คุณพี่ถ้าเห่านะเชื่อไหมพี่ดูดิได้กลิ่นของในมือผมหนีหนีเลย นะ ไม่ไม่ได้มาล้อเล่นนะอ่าดูนี่ดูนี่อ่ะแม่นี่มือผมนะ อ้าวอยากกัดกัดแม่ แม่กัดหนีหนีเห็นไหม บางคนบอกกันแน่แสดงว่างูเห่าตัวนี้มันเลี้ยงไว้นานแล้วมันเชื่องมันไม่ขบเลยมึง คนไหนไม่เชื่อผมลองเอานิ้วมาแหย่ดูมันก็ได้ครับ ไม่ไม่ต้องเสียตังค์แหย่ฟรีโอ้ไม่เอาเอาเอาทำ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัม พุทธัสสะ
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมนต์นะไปพ่นก่อนนะ ผมเอามือล้วงไปล้วงไปดูก่อนว่ามันจะกัดมือผมไหมนะ ถ้าเกิดงูกัดมือผมเดี๋ยวขอใช้คาถาเหมยผมรีบไปหน่อยครับ
เสปะทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง Grapra Ghakapat สุนัข
เอาเลยถ้าผมเสร็จคุณค่อยๆอุ้มเลยฮะ ค่อยๆอุ้มขึ้นมา ผู้ใดผู้ใด เออค่อยๆอุ้มขึ้นมา พี่พี่พี่เบาเดี๋ยวเวลาผมให้ชมงูตัวนี้เสร็จถ้าคนไหนไม่เดินออกไปนะเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูงูจงอางยักษ์น้ำหนักสิบแปดกิโล วันนี้ เอออ่ะค่อยๆ